แผลใหม่ล่าสุดเปิดฝาเครื่องดื่มชุมลังมีเทคนิคการเล่นใหม่ๆจะเป็นยังไงคุณเคยเห็นหรือยังมาดูคลิปนี้ครับถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอและวิธีการเล่นใหม่ๆจากช่างบอยสามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้แล้วกดกระดิ่งกดคำว่าทั้งหมดกดเลย สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองสำหรับวันนี้ต้องบอกไว้เลยนะฮะใครไม่ดูพลาดมากๆนะครับผมสําหรับวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับเปิดฝาเครื่องดื่มชูกําลังนะครับผมได้เสียกันเป็นหลายๆบาทนะครับในหลายๆสถานที่นะครับนิยมเล่นกันมากตามตู้มวยนะครับสนามแล้วก็รุ่นนี้นั่นนะครับผมวินมอไซค์นะครับก็นิยมนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ช่างบอยมารีวิวไปดูพร้อมๆกันครับมาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับการเปิดฝาในเครื่องดื่มชูลังบางคนไม่รู้นะครับผมจะบอกวิธีการเล่นก่อนครับบางคนนะครับบางคนเขาจะเล่นกันแบบนี้นะครับบางกลุ่มเขาจะเล่นกันยกขึ้นมา1ฝาปุ๊บอ่าแทงสูงต่ําสูงต่ําคือต่าขึ้น1นึถึงห้นะครับอ่าขึ้นต่ําแล้วก็50ขึ้นไปถึง0 0นย์ถึงเกเนี่ยอ่าเขาเล่นเป็นสูงนะครับอันนี้วิธีที่1นะครับวิธีที่1การเล่นอ่ะแล้ววิธีที่2นะครับวิธีที่2การเล่นนะครับอ่ายกขึ้นมา2วดแบบนี้ อ่ายกขึ้นมา2ขวดมามีขวด B ีขวด A นะครับมียกขึ้นมาสองขวดแบบนี้ให้ฝั่งไหนเล่นเลือกเล่นเอาว่าจะคุณจะแทงฝั่งไหนอ่าวิธีที่สองนะครับและอีกวิธีหนึ่งคือคุณจับขวดขึ้นไปสองขวดปึ้งแบบนี้อ่าเปิดฝาออกมาใครได้ตัวเลขเยอะคนนั้นกินเลยนะครับนะครับแบบนี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับผมคือผมสามารถนะครับทำให้ทุกท่านรู้เบอร์ใต้ฝาที่คุณจะกินฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับผมอ่าทีเนี้ย วิธีการเล่นของเราคือเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมา2อขวดแบบนี้นะครับยกขึ้นมา2กวดแบบนี้ให้เลือกกันว่าใครจะเล่นฝั่งไหนนะครับว่าจะเล่นฝั่งไหนอาถ้าเป็นผมนะครับเปิดนี้ผมก็จะเล่นฝั่งเบอร์นี้ยังนั้นผมอเอา B แล้วกันนะครับออตอนนี้เอาบนะครับส่วนตัวผมนะครับเล่นฝั่งกบไอ ฝั่งนะครับตัว A ทําไมถึงเลือกเล่นตัว A เพราะเรารู้แล้วนะครับเพราะเรามองฝาออกแล้วว่าฝั่งเบอร์นี้ประมาณ20กว่านะครับผมอันนี้20กว่าโดยประมาณนะครับและอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับผมเป็นฝาใหม่นะครับเหมือนมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้เราแกะฉลากออกรด้ฝาเครื่องดื่มชูกําลังทุกชนิดนะครับเราสามารถทําให้ได้นะครับอ่าดูลองดูบอบอ่าดูรบอบนะครับอ่าเนียนลิบนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรนะครับ เงียนกริ๊บเลยเปิด <นะ S 1> ดังแก๊กแน่นอนส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ผมเล่นฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้จะตัวเลขเยอะกว่าอันนี้90กว่า96นะครับตัวเลขามาเดี๋ยวเปิดดูให้ดูนะครับว่ามัน96จริงไหมนะครับ<ช>อ่นนี้นะครับเปิดฟังเสียงนะครับว่าแก๊กไหมนะครับเงียบนะฮะอ่าฟังเสียงนะครับอ,อ่าได้ยินไหมครับมอนซื้อมาในเซเว่นมังซื้อมาใหม่เลยนะครับอ่าอ่านี้ผมเล่นว่าตัวเลขสูงนะครับ96นะครับห็นะครับนะครับเดี๋ยว ให้ดูก่อนว่าเก้าสิบหกจริงไหมนะครับเบอร์เก้าสิบหกนะครับเปิดฝาใหม่นะฮะอ่านีเก้าสิบหกนะครับอ่าส่วนผมแทงตัวนี้นะเป็นเก้าสิบหกแล้วนะตัวนี้อ่าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามผมตัวนี้น่าจะเป็นเลขยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับเรามีเทคนิคการดูให้นะครับอ่าอ่าเรามีเทคนิคการดูให้คือแบบนี้นะครับอ่าเปิดดันงแก๊กนะครับเห็นไหมอ่าโอ้โหอ่านี่นะครับแกก๊เหมือนในเซเว่นยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ อ่านี้เป็นยี่บสองนะครับยี่บสองนะครับเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้การเล่นก็จะประมาณนี้ครับเราสามารถรู้ตัวเลขใต้ฝาได้ว่ามันคือเบอร์อะไรนะครับเราสามารถรู้ว่าตัวเลขใต้ฝาว่ามันคือเบอร์อะไรแค่นี้เล่นได้เสียแล้วครับนะครับต้องบอกไว้เลยนะฮะสำหรับใครนะครับมีที่เล่นนะครับก็คือนะครับใครจะสั่งเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันเพราะลูกค้าช่างบอยเนี่ยสั่งมาเยอะมากๆบางทีสั่งมาเป็นแพ็ค สองแพ็คสามแพ็คนะครับก็ทําไม่ทันต้องสั่งล่วงหน้า1-2วันก่อนนะครับก็ใครจะสั่งมีที่เล่นแบบนี้ได้เสียนะครับผมนะฮะเปิดลุ้นเบอร์ใหญ่กินไปนะครับบางทีไปเล่นนะครับตามสถานที่ต่างๆผมเคยเห็นเยอะสุดนะครับขวดขวดละห้าพันน่ะนะครับขวดละห้าพันน่ะนะครับผมได้เสียกันนะครับผมนะอันนี้เป็นแผลใหม่นะครับใครมีที่เล่นเปิดฝาลุ้นเบอร์นะครับผม เหมือนซีนจากโรงงานยังไงอย่างนั้นมีซีนอย่างนี้ให้ด้วยนะฮะนะครับแพ็กเป็นอย่างนี้แล้วก็ซีนมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตําหนินะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมเนียนกิฟนะครับเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวบอกวิธีการเล่นวิธีการดูนะครับผมนะฮสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ